เรื่องเล่าสอนใจ พระใบลานเปล่า ในสมัยพุทธกาลมีพระองค์หนึ่ง ชื่อตุโฉปุตตทิละเป็นผู้คงแก่เรียนแตกฉานในคำสอนของพระพุทธองค์และมีลูกศิษย์มากมายที่บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ยามใดเมื่อท่านอธิบายธรรม ก็ไม่มีใครกล้าพูดหรือเถียงท่าน เป็นที่นับหน้าถือตาของคนโดยทั่วไป วันหนึ่งท่านไปกราบพระพุทธเจ้า ขณะก้มลงกราบพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า มาแล้วหรือใบลานเปล่า เมื่อท่านเสร็จกิจทูลลากลับ พระพุทธองค์ก็ตรัสอีกว่า กลับแล้วหรือใบลานเปล่า ท่านโปตถิละสงสัยว่าทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสเช่นนั้น เมื่อพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าจริง ท่านเป็นพระเรียนอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย เมื่อมองดูจิตใจของตน ก็ไม่ต่างจากฆราวาสเลย ยังมีกิเลสโลภโกรธหลงอยู่ครบ ท่านจึงเกิดความละอายใจ อยากจะปฏิบัติธรรมบ้าง เมื่อไปหาอาจารย์ตามที่ต่างๆก็ไม่มีใครกล้ารับ เพราะเห็นว่าท่านร่ำเรียนมามากไม่มีใครกล้าสอน จึงมาขอฝึกกับพระลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์ ก็ไม่มีท่านใดยอมสอนเช่นกัน เมื่อหมดหนทาง ท่านจึงไปขอฝึกกับสามเณรซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตนเองแต่เป็นอริยบุคคล เณรจึงทดสอบว่าท่านมีความจริงใจและลดอัตตาในการเป็นอาจารย์หรือยัง จึงสั่งให้ท่านห่มผ้าให้เรียบร้อย แล้วให้ท่านโปตถิละเดินลงไปในสระน้ำท่านโปตถิละก็ทำตามคือเดินลงไปเรื่อยๆถามเณรว่าลงพอหรือยัง เณรซึ่งอยู่ริมตลิ่งก็ตะโกนบอกว่า ยัง ลงไปอีก ท่านก็ลงไปเรื่อยๆจนเกือบจะมิดคอเณรถึงสั่งให้พอ ครั้นเมื่อเณรเห็นว่า ท่านละทิฐิได้แล้ว จึงสอนวิธีกำหนดอารมณ์จับอารมณ์ให้รู้จักจิตของตน โดยยกอุบายขึ้นว่า ตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งเข้าไปอยู่ในโพรงจอมปลวก ซึ่งมีรูอยู่หกรู ถ้าตัวเงินตัวทองเข้าไปในนั้นทำอย่างไร จึงจะจับตัวเงินตัวทองได้ ท่านโปตถิละด้วยความเป็นผู้คงแก่เรียนมีปัญญามากอยู่แล้วก็เข้าใจคำสอนของเณรทันที และตอบเณรว่า จะจับตัวเงินตัวทองก็ต้องหาอะไรมาปิดรูไว้ก่อนห้ารู เหลือเพียงรูเดียวให้ตัวเงินตัวทองออกแล้วคอยจ้องมองดูที่รูนั้น เมื่อตัวเงินตัวทองวิ่งออกมาเมื่อไหร่ก็คอยดักจับเท่านั้นเอง ก็จะได้ตัวเงินตัวทองโดยง่าย การกำหนดจิตก็เหมือนกับการจับตัวเงินตัวทอง ต้องปิดทวารทั้งห้า คือตาหูจมูกลิ้นกายเสียก่อน คงเหลือกำหนดแต่จิตหรือใจเพียงอย่างเดียว แล้วใช้สติเป็นตัวคอยควบคุม ท้ายที่สุด พระตุโฉโปตทิละ ก็บรรลุธรรม เลิกเป็นพระใบลานเปล่า ข้อคิดจากพุทธพจน์ วาจาสุภาษิตของผู้ทำไม่ได้ตามที่พูด ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร ดุจดอกไม้สีสวยแต่ไร้กลิ่น